คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะ
เข้ามาหลบในกล่องนี้ก่อน
ขอแลกสร้อยเส้นนี้กับเงินของคุณ
นี่ครับ
เงินเนี่ยได้มาฟรีๆอยู่ละ
ไม่ต้องคิดหนีไปไหนหรอก เพราะฉันแจ้งตำรวจไว้หมดแล้ว
คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะมาช่วยฉันหน่อยนะคะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังนะคะคุณช่วยฉันก่อนนะคะ
ได้ครับได้ครับ นี่ครับคุณเข้ามาหลบในกล่องนี้ก่อน
คุณคะคุณอยู่ตรงเนี้ยเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆสูงประมาณนี้แล้วก็คลุมผ้าสีเหลืองวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
ผมไม่เห็นนะครับ
หายไปไหนวะ อย่าให้เจอตัวนะเจอดีแน่
คุณครับปลอดภัยแล้วนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมคุณถึงอยู่สภาพแบบนี้
คือ คนเมื่อสักครู่เป็นพี่สะใภ้ฉันเองนะคะ เขาไม่อยากให้ฉันอยู่ด้วย เลยหาทางกำจัดฉัน คอยแกล้งและทำลายฉันสารพัด ฉันเลยรีบหนีออกมานะคะ
แล้วคุณจะเอายังไงต่อล่ะครับทีนี้
ฉันคิดว่าฉันจะไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดสักพักนะคะ แต่ฉันไม่มีเงินติดตัวเลย มีแต่สร้อยทองเส้นนี้ ที่ติดตัวฉันมา จะเป็นการรบกวนไหมคะ ถ้าฉันจะขอแลกสร้อยเส้นนี้กับเงินของคุณ ฉันรับรองเลยนะคะว่าสร้อยทองเส้นนี้เป็นของแท้แน่นอน ช่วยฉันเถอะนะคะคุณ
ได้ครับ แต่ ผมมีเงินติดตัวแค่ 3,000 บาทเองนะครับ เดี๋ยวผมไปกดมาเพิ่มให้นะครับ
ไม่ต้องไปกดเพิ่มหรอกค่ะ พอดีฉันรีบด้วย
ได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่สะใภ้ฉันมา เดี๋ยวจะแย่เอา
ครับ
รอบนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะ ดูไอ้แว่นนั่นน่ะถ้าจะโง่กว่ารายอื่นอีก
3,000 บาทค่ะพี่
ดีมาก งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของเตรียมตัวฉลองที่ห้องกันดีกว่า
ได้ค่ะ ขอเยอะๆเลยนะคะ
ได้สิ กินให้เต็มที่ไปเลย เงินเนี่ยได้มาฟรีๆอยู่ละ ไป
อาหารมาแล้วค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด 1,200 บาทค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่มันแบงค์ปลอมนี่คะ
จะปลอมได้ยังไงคุณ ก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยคือเงินจริง แม่ค้าคิดว่าพวกฉันสองคนจะมาหลอกเอาของฟรีๆเหรอ
เงินปลอมจริงๆค่ะ ฉันเป็นแม่ค้ามาตั้งหลายปีฉันดูออกว่าไหนแบงค์ปลอมอันไหนแบงค์จริง รีบจ่ายมาซะดีๆก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
จะเป็นไปได้ยังไง แล้วแบงค์นี้ล่ะคะ
สองแบงค์นี้ไม่ต้องสืบปลอม 100% ค่ะ
งั้นของพวกเนี้ยคืนเลยแล้วกัน ไม่โกงไม่กินมาละ
ถ้าจะคืนก็ต้องจ่ายเงินมาค่ะเพราะของฉันทำแล้ว มันเสียหายหมดแล้วค่ะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะมันต้องหลอกเราแน่ๆ ไปเพราะแกคนเดียวเลยฝ้ายวันหลังเนี่ยหัดดูให้มันดีๆ
แม่ค้าครับของผมเท่าไหร่
ของพี่
นี่พวกคุณสองคนนั่นนี่
คุณทักคนผิดหรือเปล่าคะ
ใช่ พวกฉันสองคนเนี่ยไม่มีญาติหรือว่าคนรู้จักที่หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้หรอกนะ
ผมทักคนไม่ผิดหรอก นี่ไงทอง ที่คุณเอามาแลกกับเงินผมอ่ะ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่ะนี่คงทำกับหลายคนสินะ ถึงจำกันไม่ได้เลยอะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ไม่งั้นฉันแย่แน่ๆเลย ฉันขอเข้าไปหลบในรถคุณหน่อยได้ไหมคะ
รถนี้ไม่ใช่ของฉันค่ะ
งั้นฉันขอหลบใต้รถก็ได้ค่ะ
ถ้าเข้าได้ก็ตามสบายค่ะ
แต่ คุณคะ อย่าบอกใครนะคะว่าเจอฉันที่นี่
ค่ะ เข้าได้เนี่ย
คุณคะ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีส้มกางเกงขาสั้นสีดำผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
อ๋อไม่เห็นเลยค่ะ
มันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็เห็นวิ่งมาทางนี้นี่
ไม่รู้ค่ะ
เจอตัวนะตัวดีเอ้ย
โหดจัง คุณคะ ออกมาได้แล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณ ทำไมคุณต้องหนีเข้ามาด้วยล่ะคะ
คือผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นพี่สะใภ้ฉันเองนะคะ เขาทำลายฉัน ฉันเลยรีบวิ่งหนีออกมา
อ๋ออุ้ยออกมาแบบนี้ ไม่มีอะไรติดตัวมา แล้วคุณจะไปที่ไหนต่อคะ
ฉันยังไม่รู้เลยค่ะ ไม่มีเงินติดตัวด้วย มีแต่สร้อยเส้นนี้ที่ติดตัวมา จะเป็นไรไหมคะ ถ้าฉันอยากแลกสร้อยทองเส้นนี้กับเงินของคุณ เมื่อเช้าฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ช่วยฉันเถอะนะคะ นะ
อ๋อได้ค่ะได้ แต่ว่าคือ เหมือนฉันมีเงินอยู่แค่ 4,000อะ
ไม่เป็นไรค่ะ 4,000 ก็ได้
นี่จ้ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ระวังตัวด้วยนะคะ ได้ทอง ขายได้หลายตังค์นะเนี่ย ไม่ต้องคิดหนีไปไหนหรอก เพราะฉันแจ้งตำรวจไว้หมดแล้ว
จะเอาเงินคนอื่น โดยที่ไม่คิดจะทำมาหากิน สุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
ไปกินข้าวแดงต่อในคุกกันแล้วกันนะ <laughs> แล้วพวกเธอคิดจริงๆหรอ ว่าเงิน 4,000 เนี่ย มันจะเป็นแบงค์ปลอม โง่เหมือนกันเนาะ
นิสัยแบบเนี้ย ต้องไปอยู่ในคุกเท่านั้น
หยุดนั่งลง